สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับฝนพารวยนะครับ กับบรรยากาศ ตอนเช้าเช้านะครับ เมื่อนี้ฝนพารวยกะมี แนวทางเด็ดๆนะครับมา ฝากมาตอนท่านผู้ชมอีกตามเคยนะครับ ตัวเลขแนวทางนะครับของฝนพารวย ชุดนี้นะครับก็ถือว่า เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับที่ฝนพารวยนี่มักคักมักแน่นะครับมักคักมักแน่นะครับเนาะ หลายท่านอาจจะยังบ่ทันได้เห็นคลิปนะครับเมื่อนี้ฝนพารวยก็ได้มีโอกาสนะครับมาทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังไปนำกันนะครับ ตัวเลข ความชอบส่วนตัวเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขความชอบส่วนตัวนะครับ เป็นตัวเลขที่ฝนพารวยนี่ มักนะครับ เป็นตัวเลขที่ฝนพารวยนี่มัก แล้วก็ซื้อแล้วนะครับ ฝนพารวยก็ซื้อ คือกันนะครับ ก็ใส่วิจารณญาณเอาเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอานะครับ มากก็ค่อยตามนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ ก็คือ <coughs> ผู้ใดมัก ก็ค่อยซื้อนำนะครับคันบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับ เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอ มาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ ตัวเลขของฝนพารวยกับบ่หลายโตเด้อท่านผู้ชม ตัวเลขของฝนพารวยกับบ่หลายโต นะครับ เตรียมสมุดปากกากันได้เลยนะครับ ตัวเลขที่ฝนพารวยชอบนะครับ มีตัวเลขอีหยังแน่นะครับ มีตัวเลข หก แปดห้านะครับเก้าแปดห้านะครับแปดสามแล้วก็แปดสี่นะครับ หกแปดห้าเก้าแปดห้า แปดสามแปดสี่นะครับ ตัวเลขนี่บ่หลายโตนะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่ง เพื่ออาจจะได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับฝนพารวยก็ เอามาเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับถามว่ามักคักบ่นี่ มักนะครับมักเมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาส ไปขอพรนะครับ ที่องค์พระธาตุพนมนะครับ ไปขอพรที่องค์พระธาตุพนมนะครับ ไปขอพรไปขอเบิกเอาทรัพย์เอาสมบัติเพิ่นนะครับ ไปขอเปิดโชคเปิดลาภ ก็เลยเอาตัวเลขที่ฝนพารวยนี่มักนี่มา ย้ำนะครับ มาย้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนำกันนะครับ เพื่อองค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่เพิ่นรักสวงรักษาที่องค์พระธาตุพนมเพิ่น ให้โชคให้ลาภ มานะครับ เพื่อเพิ่นให้โชคให้ลาภมาเพื่อตัวเลขของ ฝนพารวยที่ปล่อยออกไปนี่ เพื่อเพิ่นเข้านะครับเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่ง เพื่ออาจสิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ บุญวาสนา อาจสิได้สมพงษ์กันได้โชคได้ลาภนำกันนะครับ อันนี้ก็ เว้าบ่ได้นะครับเว้าบ่ได้เพราะว่ามันเป็น เรื่องที่แบบ ที่มันลี้ลับนะครับเนาะหลายท่าน หลายคนอาจจะ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ลี้ลับนะครับ ที่มันอธิบายอิหยังบ่ได้นะครับเนาะอธิบายไม่ได้นะครับ ความลี้ลับที่เรามองไม่เห็นนะครับก็ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับถามว่าฝนพารวยมักคักบ่มักคักนะครับ ตัวเลขตัวนี้มักคัก นะครับมักคัก ถามว่าฝันไปฝนพารวยบ่ทันได้ฝันอยู่เด้อท่านผู้ชม มีตัวเลขชุดนี้ล่ะออกมาแล้วฝนพารวยบ่ได้ฝันเลยงวดนี้ เอ้า ฝนพารวยบ่ได้ฝันเลยนะครับ ถ้ามีความฝันอีหยังเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ฝนพารวยก็สิมาเล่าสู่ท่านผู้ชมฟังนะครับ เอาตัวเลขที่ฝนพารวยชอบนะครับมา รับชมรับฟังไปนำกันก่อนนะครับ หกแปดห้า นะครับ เก้าแปดห้า แปดสามแปดสี่ นะครับ หกแปดห้า เก้าแปดห้า แปดสามแปดสี่ นะครับ ตัวเลขที่ฝนพารวยชอบนะครับ ชอบคักชอบแน่เด้อท่านผู้ชม ถามว่าชอบตัวไหนเป็นพิเศษ เอาถามมาอีกนะครับเนาะ ฝนพารวยชอบตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ ฝนพารวยชอบ แปดสาม นะครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ ชอบ แปดสามเนี่ยเป็นพิเศษ แต่ว่า จักสิเป็นจังใดนะครับ เพราะว่าบ่ทันได้ฮอดมื้ออยู่นะครับ ต้องมารอวันที่ สิบเจ็ด อีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าตัวเลขที่ฝนพารวยชอบนี่สิเข้าบ่นะครับ แต่ว่า ถามว่าฝนพารวยนี่ซื้อเบิดซุโตบ่ซื้อเบิดซุโตนะครับซื้อเบิดซุโตนะครับ หกแปดห้า เก้าแปดห้า แปดสามแปดสี่นี่ฝนพารวยซื้อเบิดซุโตนะครับ ตัดซื้อพร้อมนะครับ ฝนพารวยซื้อเบิดซุโตนะครับ ตัดซื้อพร้อมนะครับก็ลองพิจารณาเบิ่ง นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ เพื่ออาจสิ โอ้ย บุญวาสนาได้สมพงษ์กันครับ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภ ร่วมกันรับปีใหม่นี้นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชม <laughs> ฝนพารวยกะ <coughs> ขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชมทางช่องนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ที่ยัง ให้โอกาสนะครับช่องน้อยๆได้เติบโต ไปอีกนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ได้ มีโชคมีลาภนำกันร่ำๆรวยๆนะครับรับปีใหม่นี้นะครับรวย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 ถ้วยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ